สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Hobby In Life เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรา EP ที่ 3 นะครับ ของเกม Arena Breakout ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นด่านช่องเขานะครับผม เพราะว่าเล่นพื้นที่ไร่หลายรอบละลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นด่านช่องเขาบ้างดีกว่านะครับ เป็นด่านที่ใหญ่ขึ้นกว่าที่เราเคยเล่นนะครับ มา ถ้าด่านช่องเขานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธก่อน เอาปืนลูกซองไปไม่น่าจะรอด แต่ปืนอื่นผมก็ว่ามันก็ไม่รอดเหมือนกัน เล่นกันนะครับ สนุกสนุกดูกันเพลินๆนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับผม ปึ๊บ ผมเปลี่ยนเป็นแม็ก 50นะครับผม แล้วก็ เตรียมระเบิดนะครับ ไปสักหนึ่งลูก ยาพร้อมนะครับยุทธภัณฑ์ ถ้าไปด่านนี้นะครับ ผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ เตรียมพวกอาหารไปด้วยสักนิดนึงก็ยังดีครับผม เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ เพราะว่าด่านนี้มันเป็นด่านระยะทางไกลบางทีเราวิ่งยาวครับผม ไป ฮึบ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าเราก็มาลุ้นกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไป เราได้เพื่อนในทีมมานะครับ3คน รอบนี้เราก็จะไปกันแค่3คนนะครับ ด่านช่องเขา ตามล่าของทอง ไม่รู้จะได้ของทองหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องมีหวังครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิต เราต้องได้ของทอง สิงโตทองที่เขาตามหากันเราจะเจอไหม เราไปดูกันครับผม นับถอยหลังแล้ว 2 1 ไป ดูแผนที่ว่าเราเกิดตรงไหนนะครับ นี่ ทางออกจะมี 146 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาจะมี เหมือนเป็นภารกิจนะครับ ช่วงนี้ก็คือตามหากระเป๋าทองคำนะครับผม แล้วก็ออกไปจากพื้นที่ให้ได้ ตามจุดต่างๆที่ขึ้นมาเป็นสีแดงๆนะครับ นี้เป็นเครื่องหมายนะครับ เราตามเพื่อนไปเลยครับ อันนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ เราจะเล่นกันสักกี่รอบดี ต้องดูก่อนครับว่าเราตายกี่รอบ เรารอดกี่รอบ ใจเย็นนะครับผม เพื่อนบอกพบศัตรูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นศัตรูจริงหรือเป็นบอทนะครับ เพื่อนไม่เข้าแล้วผมจะเข้าไหมเนี่ย โอ้โห เพื่อนยิงเลย เย้ มา ดูกันในกล่องมีอะไรเอ่ย ทองไม่ทอง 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 เวียนกำปืน เก็บไปเลย ในเป้มีอะไรไหมเอ่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เอ้า เก็บ เอาไปด้วย ทำไมวันนี้ด่านช่องเขามันดูเงียบเงียบเงียบสงบผิดปกติ ตามเพื่อนไปครับ เพื่อนไปไหนเราก็ไปนั่น อยู่ใกล้เพื่อนอุ่นใจครับด่านนี้ ภารกิจชิงกระเป๋าทองคำแท่งนะครับ เป็นภารกิจใหม่ที่ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ เสียงปืนมาแล้วครับ แต่ว่าน่าจะ อยู่จุดปะทะข้างหน้าครับผม เฮ้ย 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 อ้าว เราเจอกระเป๋าครับ เก็บก่อน เพื่อนไม่เก็บเราเก็บครับ อ้าว มีบอสตัวหนึ่งตายนะครับ บอสที่ถือกระเป๋าทองนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปไล่ล่ากับ คนที่เข้ามาเล่นเหมือนกันนะครับ ว่า ใครที่เขาได้ไปนะครับ ยิงไปแล้วหนึ่งนะครับ เป็นบอทนะครับตอนนั้น เพื่อนเราเก็บได้ เวรกรรม ปืนลั่น มีผู้เล่นได้รับกระเป๋าทองคำแท่งแล้วนะครับตะกี้เขาขึ้นโชว์ ไปต่อครับ แบบนี้มันยาวผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้เจอใครไหมเนี่ย เนี่ยตามเบอร์3ไปเบอร์2แม่งบอกว่าขอความช่วยเหลืออีก เวรกรรม วิ่งมาแล้วตามคนข้างหน้าแล้วกัน ไปครับ โอ้โห frame rate ตกเลยครับผม ถ้าเครื่อง frame rate ตกก็อันตรายนะเกมนี้นะครับคุณผู้ชม มันมีผลต่อการที่เวลาเรายิงอะครับมันจะแบบกระตุกกระตุก ยอมครับพื้นที่มันแบบหลบซ่อนเยอะมากครับคุณผู้ชม มา เพื่อนเล็งเราก็เล็งครับ เพื่อนยิงไหนนอเพื่อนยิงไหนนอ ผมยังไม่ทันได้เห็นเลยว่า ศัตรูอยู่ตรงไหนเพื่อนยิงอย่างเดียวเลย เอาไงเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อย เข้า headshot หมดหรือยังเอ่ย เพื่อนยังอยู่กับเราไหม ยังอยู่ครับข้างหน้าจะเป็นบริเวณจุดปะทะนะครับที่เขาอาจจะแบบ มีเรื่องกันอยู่นะครับผมเห็นจุดแดงๆในแผนที่นะครับเนี่ย เครื่องหมายตกใจ เพื่อนยิงแล้วครับ เพื่อนยิงทีไรใจสั่นทุกที ไป เอายังไงดีเอายังไงดีเพื่อนเอาไง เข้าไม่เข้า ผมนี่อยากจะเข้าใจผมอยากจะเข้านะ ผมว่าผมจะลั่นเลยนะ นี่นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มย่องนะครับอยู่ทางขวามือ ใกล้ๆกับปุ่มที่เปิดหน้ากากหมวกกันน็อกนะครับ เสียงปืนมาอีกแล้วครับ ไม่สนครับจะเก็บของครับ ของไม่เฟี้ยวเลยครับ ปิดดูครับ เข้ามาหาของครับผม ดูโล่งเลยครับผม มันหลอกกัน ผมเปิดตู้ทีไรไม่เคยได้ของอะไรดีเหมือนชาวบ้านเขาเลยครับ สงสัยช่วงนี้ดวงจะหดหาย ปิดครับเพื่อความปลอดภัย ปิดสิ มีขนมมีน้ำครับ เก็บไปก่อน เผื่อต้องใช้งาน เก็บ เล็กๆน้อยๆผมเก็บหมดตอนนี้ เราได้ปืนมาหนึ่งกระบอกได้ของแบบนิดๆหน่อยๆครับ โอ้โห เพื่อนวิ่งไปจุดปะทะข้างบนครับเดี๋ยวเราตามไปครับ เอาอยู่ตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรครับ มีคนตาย นี่เวลาเจ็บของเราก็หลบหน่อยนะครับ โอ้โหเก็บ ล็อกแท็กเก็บได้นะครับเก็บไปแล้วก็เอาไปขายนะครับ มีคนเขาแย่งกระเป๋ากันอีกแล้ว ผมนี่ เก็บของเยอะครับตอนนี้ ใครจะยิงกันก็ให้เขายิงกันไปก่อนเราเอาของครับ อีก5 นาทีนะครับ ตัวแมปจะล็อกดาวน์ เสียงยิงกันข้างบนภูเขาขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย อ้าวมีคนนอนตายก็ อะไรเนี่ยเจอแต่ศพ เก็บอย่างเดียวครับ อ้าวปืนสั้น มีหมวกกันน็อกด้วย ทิ้งไป เอาหมวกกันน็อกไปครับหมวกกันน็อกมันแพงครับ เพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โห โดนยิงครับเมื่อกี้ ใช้ห้ามเลือดก่อนนะครับ นี่กระเป๋ายานะครับที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะเหมือนกับรักษาด้วยแล้วก็ห้ามเลือดด้วยนะครับเผื่อเวลาใครโดนยิงแบบหนักๆนะครับ เราไม่สนครับเราไหลก่อนครับมีของอะไรเก็บได้เก็บครับ โห คนนี้แม่งเล่นกระสุนทองเลยครับคุณผู้ชม อย่างโหดอะ กินน้ำก่อนเลย เพราะเมื่อกี้เราใช้ยานะครับพวกยาบางทีมันชอบแบบ ทำให้ตัวละครของเราครับขาดน้ำครับผม เพื่อนเรามันไปไหนเลยเนี่ย ผมอุตส่าห์วิ่งขึ้นมามันกระโดดลงไปแล้วครับ โดดลงมาแรงไปนะครับตอนนี้ ขาเกือบหักครับ ภารกิจนี้มันจะแบบว่าอาจจะเบื่อๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าต้องแบบแต่ละคนมันก็หาวิธีที่จะออกแล้วก็ซุ่มหา ภารกิจที่จะเอากระเป๋าทองกันนะครับ เนี่ยเพราะเรดาร์มันขึ้นอยู่ใกล้ๆบริเวณที่เราอยู่นะครับผม
Enemy detected.
บวกเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม เสียเวลา เอ้าเวรกรรม น่าเศร้าครับ บวกแต่เสือกลืมดูกระสุนครับผม โอ้ my god ได้ เนี่ยผมเป็นอย่างเงี้ย ชอบพลาด ตรงกระสุนเนี่ย โคตรไม่เข้าใจ เนี่ย คือมันไม่ต่อเนื่องเวลามันบวกอะครับ เพราะว่าแต่ละคนมันชอบแบบไปซุ่มรอแบบ sniper เข้า มาแล้วก็ยิงอย่างเดียวเลย แล้วแบบผมก็เป็นคนที่แบบว่าแม่งขี้ลืมอะ แค่กระสุนยังลืมใส่เลย เศร้าคลิป ทำภารกิจก่อนนะครับ
หลังจากตาที่แล้วนะครับ เราหมดตัวกันไปเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เราก็ใส่ของเตรียมลงแมตช์ต่อไปนะครับ อย่างที่ตะกี้นะครับที่ผมอธิบายเอาไว้ก็คือจะมีภารกิจใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นการตามล่าอาชญากรนะครับผม ตามล่าอาชญากรนี้นะครับ ก็คือจะเล่นได้ในด่านช่องเขาแล้วก็นอตติดนะครับผม ก็ระยะเวลาตั้งแต่ 25 ถึง 31 สิงหานะครับ จะเป็นที่ด่านช่องเขาเป็นช่วงเวลานะครับ 7 โมงถึง 10 โมง แล้วก็ 6 โมงถึง 3 ทุ่ม แล้วก็ 5 ทุ่มถึงตี 2นะครับ ตามเวลาประเทศไทยเลย อันนี้ก็คุณผู้ชมถ้าเผื่อสนใจก็สามารถเข้าไปตามล่ากระเป๋าทองคำในแมปได้นะครับผม นี่ต่อไปผมมาเล่นด่านต่อไปดีกว่าครับ ผมเล่น พื้นที่ไร่เพื่อตามหาทองคำต่อนะครับ อยากได้สิงโตทองคำหรือว่าของทองต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่อยากเล่นด่านยาวแล้ว ขอด่านสั้นละกันไป พื้นที่ไร่เหมือนเดิม ปึ๊บ 4 คนเต็มทีม ตอนนี้เราจะรอดไหมเอ่ย เราจะได้ของบ้างไหม หรือจะเป็นเหมือนตาที่แล้ว จะลืมใส่กระสุนระดับอนาถ รอบนี้ผมเอา MP5 มานะครับผม โอเคเอาไปแล้ว มีเสียงครับ บอทครับ เรียบร้อยครับ1ตัว บนนะครับทางซ้าย เรียบร้อยครับ โอ้ยเพื่อนโยนระเบิดไฟเกือบโดนผม เก็บของจะเก็บของก็ไม่ได้มันโยนระเบิดไฟไม่เข้าใจ ไปต่อ รอบนี้เราจะไปที่คอกม้า ไปคอกม้าแล้วก็ออกทางใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับถ้า ตามกำหนดการที่ผมคิดว่าจะออกนะ เนี่ยไปดีกว่า เห็นตัวบนหลังคาไหมครับคุณผู้ชม ปืนผมไม่น่าจะถึง ผมเติมกระสุนก่อน ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวจะเป็นเหมือนตาที่แล้วนะครับผมที่ ตายเพราะกระสุนไม่มีนะครับ เพื่อนน่าจะเก็บให้นะครับผม จริงด้วยเพื่อนเก็บเรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องห่วงวิ่งไป ต้องระวังด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีคนซ่อนตัวหรือว่าแอบอยู่ในนี้ไหม โอเค ประตูเพื่อความปลอดภัยครับอีกชั้นหนึ่ง เปิด ซึบ ไม่มีดวงจริงๆเปิดไม่ได้ของอะไรเลยครับผม น่าสงสารมาก เก็บไปก่อนแล้วกันชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอาหมด ผมจะได้ของดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย ปึ๊บ วางเปล่า ปึ๊บ มีไหม ขอหน่อย แก้วหน่อยครับเอาไป ชิ้นเล็กชิ้นน้อย สะสมไปครับผม โอ้ดูดิ ดวงช่างอาภัพจริงๆ อยากบอกว่าผมอัดคลิปที่ไรนะ ไม่เคยรอด ชีวิตเนี่ยไม่รอดสักที ไป เพื่อนจะรีบกันไปไหนเนี่ยไม่รอกันเลย <coughs> ข้างหน้ามี ประเด็นนะครับโหเขายิงกันใหญ่เลยครับ เนี่ยผมจะไปคอกม้า เรียบร้อยครับ เพราะว่าอยู่ใครยิง เก็บหน่อยแล้วกันขอ ติดไม้ติดมือครับ จะรอดไหมเอ่ยตานี้ขอให้รอดเถอะ มีแต่กระสุน โอ้โหขนาดผมเปิดตู้เซฟนะครับ เกมมันไม่เมตตาผมเลย ของทองไม่มี ทำไมกัน นี่ขนาดผมวิ่งมาตู้เซฟอย่างไวเลยนะ ตู้เซฟก็ยังไม่เปิดพอผมเปิดนะของทองยังไม่ออกเลยครับ ดู ดวงช่างอาภัพของผม ไหนครับออกแล้ว จานนี้รอดเป็นผลสำเร็จครับนึกว่าจะตายตลอด มีวันที่รอดและไม่รอด แต่วันที่ไม่รอดของผมแม่งโคตรเยอะครับ ได้มา10,000 กว่าบาท คิดดูสิครับ ผมเปิดตู้เซฟ ผมยังไม่ได้ของดีเลย นะครับ ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ถ้าเผื่อคุณผู้ชมนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ หรืออยากให้ทำอะไรนะครับ เล่นเกมในโหมดไหน ก็ ทักคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมรอตอบเสมอครับผมก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ถ้าผมเห็นเร็วผมก็ตอบเร็วครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ